สวัสดีครับ ทางบริษัท MCC Engineering ได้ทำการปรับปรุงสนามวาลินนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือเก็บงานอีกนิดนึง เดี๋ยวจะส่งงานวันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์ที่ 8 ครับ ได้ประมาณ 98% แล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บงานอีกเล็กน้อยครับ งานตรงนี้ก็คือซ่อมแซมนะครับ ส่วนรอยแตก เสริมน้ำขัง เสร็จแล้วทาสีตีเส้นนะครับ ตรงนี้ทางเราได้ทำการปรับปรุงเรียบร้อย และได้ทำการแล่งครับ เดิมทีพื้นตรงนี้จะเป็นปูนคอนกรีตนะครับ แล้วก็แล่งด้วยมาสติกสองรอบ ซึ่งตรงนี้นี่ดูสวยงามครับ ก็เหลือเก็บงานอีกสนามหนึ่งสนาม 4 ครับ นิดนึง ทาสีตีเส้น ตีเส้นอย่างเดียวอะครับ ตีเส้นสนามเทนนิสไปได้หน่อยเดียว นี่ครับ ส่วนลูกค้า request ให้ช่วยทำ station ต่างๆนะครับ ทางเราก็ทำให้ลูกค้าให้ได้มาตรฐานในการซ้อมนะครับ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทางเราได้นะครับ บริษัท MCC Engineering 2011 จำกัดนะครับ 0802975850 ทุกงานเรามีการรับประกันนะครับ survey ฟรีทั่วประเทศ ขอบพระคุณมากนะครับ